โอเคก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเซต skill นี้เนี่ยโดยที่ผมเนี่ยจะไม่พันยาเลยครับผมสักกล่องจนจบเกมนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเซต skill นี้เลยครับผม skill แรกก็จะเป็น K ครับผม อันที่2เนี่ยก็จะเป็นโอลิเวียนะครับผมทำให้ skill เด้งเลือดเราเนี่ยเด้งเลือดแรงขึ้น อันที่3เนี่ยจะเป็นไนลีครับผม อันที่3จะเป็นไนลีนะทำให้ ice wall เราเนี่ยแข็งขึ้นแล้วก็สามารถเด้งเลือดนะครับ อันที่4จะเป็นฟอร์ดนะครับผมเด้งเลือดมา40นะเวลาโดนยิง นี่นะครับผมจะเป็นเซตที่เราแบบจะใช้แล้วมันเด้งเลือดแรงมากๆเลยครับผมและก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมกดคอมเมนต์มานะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมโอเค let's go มา เดี๋ยวเรามาลงเพลงกันเลยดีกว่าเกมนี้ เรานี่บอกเลยว่าเรามี challenge ที่เราจะไม่พันยาสักกล่องนะครับผมบอกเลยว่า เราเนี่ยเซต skill นี้มาเนี่ยผมว่าผมน่าจะมั่นใจได้นะว่าผมจะไม่พันยาสักกล่อง เพราะว่า เราน่าจะรีเลือดเร็วกว่ายาที่พันอ่ะผมว่า skill นี้ เดี๋ยวเรามา test กันดีกว่านะครับคนดู โอ้โหดูเหมือนว่าคนจะลงมาเยอะนะครับผมเกมนี้
ได้ปืนแล้ว
มาเป็นตี้โอ้โหหลังก็มีหน้าก็มา โอ้ my god เดี๋ยวเรา เพิ่มแสงก่อน ไม่ไหวนะครับ ขออนุญาตเลย คือเล่นมานี่ iPhone นี่มองไม่ค่อยเห็นจอนะ จอยิ่งเล็กๆอยู่ มา พร้อมแล้วครับผมตอนนี้ ของมางานเดิน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหอีเวติดพิษว่ะ ไป ไอ้นี่ชอบหลอยกำลังยิงตัวหลังคาเองนี่ โอ้โหมาเพิ่มอีก มันเริ่มตามเสียงปืนเรามาละ ขออนุญาตเลยนะครับปิดจ็อบก่อน โอเค โอ้โหอยู่กันเกลื่อนกาด อยู่กันเกลื่อนกาดเลยตอนนี้ ขออนุญาตเลยนะครับ ต้องระวังตัวดีๆเลยตอนนี้ วิข้างหน้าเรา ไม่ตายคนดู พลาด น่าจะลากหัวนะเมื่อกี้คิดว่าอัดตัวแล้วมันจะตายอ่ะไม่ได้เลยไม่ได้โฟกัสยิงหัว อัดตัวเต็มระบบเลยเมื่อกี้ ต้นเกมเพราะว่าต้นเกมมันไม่มีเกาะหรือแต่เมื่อกี้มันติดโล่อะ มันก็เลยไม่ตาย ถ้าแบบเจอแบบพวกเอาใครลงใครล้อเอาแบบ skill ยิงมานี่แล้วน่าจะตายไปละ เดี๋ยวเราดันนะครับ อุ้ยมันเปิดสแกนใส่เราโหชิบหายละ ต้องตั้งรับแล้วคนดู เดี๋ยวเราอุ้ยไม่โดนหัวว่ะ โอเค AK ว่ะ ตอนนี้ผมฟังเสียงก่อนนะ โอ้นี่ข้างหน้าเรา ยิงเรียกก่อน เดี๋ยวมันเปิด มาแล้ววะ มาดิน้องอุ้ยโทก้อนจ้า โอ้ยเกือบไปครับ โอ้โหเลือดเต็มแป๊บเดียวจากเมื่อกี้คนดูเห็นปะ โอ้โหเลือดเด้งแบบเด้งโหดสัตว์มากอ่ะไม่ต้องพันยาแบบ เด้งแบบเด้งเชี่ยเวอร์ โอ้ย วันนี้เซตนี้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห กำเนิดเซตใหม่แล้วตอนนี้ หรือตาจริงว่ามีใครเคยเล่น skill นี้ปะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะก็คือแบบว่าคลิปก่อนเราเล่นอะไรทัศยะแบบแล้วก็เอาพวกเซตนี้เข้าไปอ่ะไม่มันเด้งเลือดแดงแรงมากเลย ก็เลยว่าเอา skill K มาลองดูเห็นคนดูเม้นมานะ ก็เลยมา test ดูอุ้ยเด้งเลือดโคตรแรงอ่ะ โอ้โหมาครับผมเกมนี้ผมว่ามา อะไรเฮ้ยเฮ้ยมันเดี๋ยวมันจะกลับเงาคนดู แน่นอนสันดาน ผมรู้ ผมโดนมาเยอะโอ้โหนิสัยสันดานออกแน่นอน โอ้ยเกือบโดนเต็มเหม่งตาย มาครับผมดันเลย อ้าวคิดว่าพี่เจ็บแล้วน้องดู skill พี่ด้วยเด้งเลือดแบบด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 บนะจ๊ะ โอ้พลาดเลยนะครับมาเจอพี่ แล้วแสงมันจะลดเองทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมา XM8 มาละ ช่วงนี้นี่กำลังติดเลยครับผมปืนนี้ ลากหัวมันๆนะครับ
ไปที่คลังแสง
บอกเลยว่า คนก็จะเห็นผมเล่น XM8 เนี่ยบ่อยมากขึ้นนะครับผม คือถ้าผมเล่น AK เนี่ยมันจะตายไวไงคือเดี๋ยวคลิปมันจะแบบว่ามันจะไม่เฟี้ยวนะ คือผมต้องมาเล่นแบบ XM8 เงี้ยคือแบบลากหัวเฟี้ยวๆให้คนดูดูไปขี้โม้อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย <laughs> โอ้ย มันมีคนยิงกันอีกว่ะ ทางแถวโรงพยาบาลว่ะคนดูเดี๋ยวเราขับรถไปหาเขานะ ตอนนี้เดี๋ยวแต่ใน skill นี้มันต้องสังเกตพวกหลอดเหลืองดีๆครับผมเพราะว่า เราจะเปิดแต่โหมด HP ไม่ได้นะมันไม่รีนี้ให้อะ มันจะไม่รี EP ถ้าเราไม่เปลี่ยน skill ครับผม แต่บอกเลยว่าจังหวะเล่นนี่คือแบบต้องมีเห็ดซูดนะไอที่มันซูดเหลืองๆอ่ะมันจะเพิ่ม
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เดี๋ยว ฮานี่ไปไหนน้องเดี๋ยวเราเอากอซีก่อนละกัน เดี๋ยวเราเอากอซีก่อนไหนวะกอซีโอเค มาครับ พร้อมวัดแล้วพี่พร้อมวัดหัวน้องๆเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆครับผม ถ้าเขาไม่วัดหัวก็จะเสร็จโทก้อนเรานะ เฮ้ย XM8 ปะทะ XM8 มาดิน้องเดี๋ยวเราโทก้อนยัดดีกว่า โอ้ย โอ้ยคนดู นิ้วอ้วนไปหน่อยคนดูยิงตีนแตกอ่ะเมื่อกี้ยิงเท้าแตกยิงตีนแตกอ่ะ โอ้ข้างหน้าเราโอ้โหมาเป็นแก๊ง มาเป็นแก๊ง on the floor เธอโยกอยู่ใน floor ขวาซ้ายขวามาเป็นบอยแบนด์มาเป็นครอบครัว นี่ก็ family พี่ไม่ชอบอย่ากลับไปชุบ อย่ากลับไปชุบอุ้ย เกือบตาย เดี๋ยวรอ เฮ้ย อ๋อฮะไม่ตายอีกเหรอโอ้ยเวอร์ อ้าวเดี๋ยวตัวอื่นตอด ลากหัว อุ้ยเฮ้ยชี้เฮ้ย4ตัวเลยเหรอวะ โอเคได้หนึ่งเดี๋ยวซ้ำก่อน เดี๋ยวมันวิ่งชุบกันนะ โอเคเขาจะวิ่งเข้ามาหาเรานะ ผมจะวิ่งถอยวิ่งถอยนะถ้าเล่น skill นี้เราไม่มี dash ที่เข้าไปปาดเขาโอเคอันนี้หลุดแหลมเปรี้ยวนะ อันนี้แหลมนะอันนี้แหลมนะ เหลือ2แล้วนะครับผม2-1แล้วนะจาก 4-1 ขออนุญาต 1-4 อุ้ยอย่าบอกว่าขับชนหวายตายครับผมไม่เอา skill วิชามาอุ้ยเรียบร้อยตัวนี้ โอเค ตัวสุดท้ายเล่นไม่เป็นนะไม่รีบยิงนะครับอันนี้ห่วงชุบเพื่อนนะอันนี้ โอ้โหก็เสร็จพี่ไปนะครับน้องๆน้องๆก็ต้องไปทำการบ้านใหม่นะครับเพราะว่า พี่ได้ทำการซดน้องๆไปแล้วเรียกว่า นี่เหมือนขี้ล็อบบี้ต้องการตัวนะครับ สำหรับใครที่มีคำคมเนี่ยก็ลองเม้นนะครับผม ของขี้นี่แบบว่านิ่มเหมือนขี้ล็อบบี้ต้องการตัว <laughs> ไม่รู้ได้ยินมาจากไหนนะอยู่ๆแบบก็ลอยมาในหัวเงี้ย <laughs> ไม่นะ เดี๋ยวเราตามล่าคนก่อนดีกว่าเฮ้ยให้ตายซิ แต่ว่าตั้งแต่เราเล่นมานี่ผมไม่ได้คิดถึงการพันยาเลยแบบอยู่ๆเรื่องมันก็เด้งแบบโคตรแรงนะเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวนะปืนไฟ ของโกงครับผม ปืนไฟไล่เจ้าที่นี่แบบสำคัญมากเลยมันทำให้การเล่น 1-4 ของเราเนี่ยมันง่ายมากขึ้น แต่ขออย่าให้อยู่ในมือทีมมันอะผมตั้งไอ้วอลปุ๊บมันเปิดปืนไฟมาโอ้โหเรียบร้อยเลยผึ้งแตกรัง เดี๋ยวเราหายาฟ้าต่อ ได้3อันแล้วคนดู เฮ้ย โอเค โอ้แต่ตานี้ดีครับผมวงอยู่ทางเรานะ แบบว่าเราไม่ต้องวิ่งเข้าวงแบบไปพวกโรงสีไปโรงเก็บเครื่องบินเงี้ยกลับบินมา มันอยู่พีคเลยอ่ะ ถือว่าเราเล่นสบายนะเกมนี้ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าท้ายวงนี่เราจะเจออะไรบ้างนะเพราะว่ามันเหลือ15ตัวเลยอ่ะตอนนี้ เดี๋ยวต้องจัด skill ดีๆก่อน เดี๋ยวเราเอาเป็นสเปรย์ครับผม skill หมวกกันน็อกนะมีใครมอง skill ไอ้สเปรย์วางบนพื้นเนี่ยมันมองเป็นเหมือนหมวกกันน็อกเหมือนผมบ้างปะ <laughs> ถ้าใครคิดเหมือนผมเนี่ยลองเม้นมาบอกนะผมนี่มองเป็นหมวกกันน็อกตลอดเลยเรียกว่า เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวเราลากหัวเขานะ รอวัดหัวเลย โอ้โหยิงเข้าหัวโคตรเบา XM8 นี่นะผมที่ผมเลือกมาปืนนี้ ยิงเข้าหัวโคตรเบาโอ้โหยิงตัวยังเบา โอ้พลาดเลยเฮ้ย มาฆ่านี่มาจากไหนดิ เอ้า โอ้ยลงไปอย่างนี้ลากหัวดิครับเฮ้ยซ้ำ เดี๋ยว อย่าลาดนะ ไม่ให้ลาดนะเว้ย มาครับผม เล่น skill นี้นี่ผมว่าได้แค่ซ่อมเกาะบอกเลย เดี๋ยวเราเล่นแรกได้เรื่อยๆนะแต่ตอนนี้คือมันจะแอบมุม ไอ้ตรงนี้ทำไมโอ้โห อุ้ย เมื่อกี้ผมพยายามเล็งหัวแล้วนะแต่มัน scope 2เล็งหัวโคตรยากเลยแบบตัวมันเท่าจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสมองไม่เจอ ให้ตายเซ เนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยว มันคือยิงฟรี เดี๋ยวผมเม้มก่อนหาก่อน อ๋ออยู่ที่เดิม เดี๋ยวเราลงไปหาเขาเลยครับ ไม่ไหวละ เล่นไกลๆผมยิงเขาไม่เข้านะ เราจะต้องเล่นใกล้ๆถึงจะได้ โอ้โหมาครับผมเมื่อกี้เขาตอดมานี่ไม่เข้าเราเลยนะ มีแต่เข้าเกาะเราเนี่ยได้แต่ซ่อมเกาะทั้งเกมอะตอนนี้ มาครับ ไหวไหมน้อง เจอ โอ้ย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 น้อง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  อ้าวเลือดเต็มแล้วนะน้องเรียบร้อยครับโดนหลอกนะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวที่อื่นโอ้โหมันคาบไปแดก โอ้ย โอ้โหเรียบร้อยไอ้วอลก็ยิ่งมีอยู่4ลูกชิบหายละโอ้พลาดเลย เว้ย หลังก็ต้องกลัวข้างหน้าก็จะมา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีนะน้อง ไม่ดีนะ เดี๋ยวเรา เอาเดี๋ยวนั่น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 แน่ ว่าแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเลยไอ้วอมา อุ้ย เออว้ายไอ้ข้างบนไอ้ skill เด็กแรง ไม่ เมื่อกี้มันมีไข่ร้อนนะคนดูโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงเกือบนะครับผมแต่เลือดเต็มแป๊บเดียวนะแต่ว่าเกาะจะพังตอนนี้ เฮ้ยคนดูมันอ้อมโอ้ยไข่ร้อน อย่าเพิ่งต่อดีน้อง ลงข้างล่าง ไข่ร้อนที่ขยันต่อจังวะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน โอ้โหเกาะเกือบพัง กะละมังคัจฉามิ นี่ไงเกาะพี่พังกะละมังคัจฉามิปั๊บ สับหมู โอเค แม่ บ้าจริงเจอไข่ร้อนบ้าเลย ให้ตายเถอะซาร่าเดี๋ยวเราเอาซูทเห็ดรัวๆครับผม ตอนนี้เราแค่ใช้ซูทเห็ดอย่างเดียวนะคือแบบ สุดยอด มันไม่จำเป็นเลยที่แบบทันยาซูททีเดียวเลือดเกือบเต็ม อย่างเวอร์ขอแค่เราไม่โดนเต็มหมิ่งเราก็คือแบบเล่นง่ายเลยอะผมว่า แล้วก็ไม่โดนใครล้อชุดเดียวเมื่อกี้แบบเกาะเกือบหายเราต้องแค่ save เกาะไว้อะ ว่าแล้วทำไมโทรศัพท์สั่นมันอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โห my god โอ้น้อง โอ้ยขึ้นไปไหนโอ้โหคนดูเห็น damage นั่นไหม damage แบบ damage น่ารักมากอ่ะโอ้โหทีละ6ทีละ7ตายกี่โมง เดี๋ยวเราอ้อมเลย อย่าบอกนะว่า1-4เนี่ยเฮ้ยแต่มันมีเราเหลือ6ตัวมันมีตี้4ตัวหนึ่งอ่ะผมว่านะ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าใครรอเขาจะรีเต็มแล้วเพราะว่าเราทิ้งระยะห่างมานานเดี๋ยวเราค่อยๆแอบอ้อมไปนะ เราเล่นแบบเต็มที่ไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่ามันมีใครรอข้างบน เพราะว่าวงบีบทางเขาด้วยเดี๋ยวผมจะไปรีกล่องหาพวกยาฟ้าเพิ่มนะ เล่นแค่2อันนี้ไม่น่าพอ และบอกเลยว่าถ้าท้ายเกมเนี่ยถ้าเราเล่นแบบ เราเล่นมาถึงท้ายเกมแล้วนะถ้าเราแบบเราคิดว่าศัตรูน่าจะรู้ตำแหน่งเราแล้วเราเปลี่ยนเป็น muzzle จะโหดมากนะครับ ทำให้ระยะไกลเรายิง damage แรงขึ้นนะ มาได้ยาฟ้าหนึ่งก็ยังดีวะ ดูคนดู buff เด้งเลือดป๊อปป๊อปป๊อปเฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหนึกว่าเห็นเราสรุปไม่เห็นนะครับคุณดู เดี๋ยวเราอ้อมเลยเฮ้ย เดี๋ยว จะดันหรือจะบวก โอ้โห เมื่อกี้ต่างคนต่างยืนต่างเดินรอจังหวะแต่โทษทีเสร็จเหลี่ยมพี่นะน้อง ไปใส่ ว้าวอุ้ย ไอตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่หว่าอย่าบอกนะ อุ้ย ดาวเฮ้ยอุ้ยโอ้ตั้งไอ้วอลชิบหายโอ้ไข่รถเฮ้ยยิงทะลุโอ้ยยิงทะลุไอ้วอลเดี๋ยวอย่าโอ้โหก่อเกือบพังคนดู โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเราตัวใกล้ๆก่อน นี่ไงไอ้นี่ก็ไข่รถ มาห้านี่มาห้านี่ มาห้านี่ มาห้านี่ โอเคคาคาชิคาคาซีด
Killing spree.
ไอเต็มเองโอ้ย โซเนียตัวที่สองมาอีกตัวหนึ่งโซเนียไหม เอาปืนไฟไล่เจ้าที่ไป มาไม่ออกแกล้มไม่ออกแกตาย โอ้ย เจมิงคนดูโอ้โหโคตรเฟี้ยวไม่ได้พันยาสักกล่องเลยครับคนดูโคตรเฟี้ยว skill นี้ก็อย่าลืมฝากไปลองกันด้วยครับผมถ้าคนดูชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยฝากคอมเมนต์ด้วยว่า skill นี้มันโหดมันเฟี้ยวแค่ไหนก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม bye